อ่ะมือข้ามมามือข้ามมาเจะแบมือข้ามมา
โทษนะครับอันนี้อายุไม่เป็นไรหรอกอายุอายุใกล้
ไม่แต่ไม่เห็น
โอเคครับได้แล้วครับไม่เป็นไรได้อยู่ค่ะโอเคได้เลยโอเคมาเลยครับเชิญเลยครับ
เดินเข้ามาเดินเข้ามา
เรียบร้อยดีไหมคะ
โอเคจ้าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะเดียน่าสัมภาษณ์เดี่ยวนะ
รัวไม่ต้องรอทางนี้ค่ะ
อย่าไม่อย่ารอแสดงไปตรงนี้
ไป
ต้องเตะ ไม่มี
ต่อกับนิด
หนูต้องเตะมาก่อนก็ได้
ต้องใจก่อนเนาะ
อ๋อ
เดียน่าจ๋า
ได้ค่ะ โอเคตั้งได้
โอเค
งานหนังเรื่องแรกก็ของเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกเลยค่ะ ก็จริงๆเล่นละครมาตลอดชีวิตเพิ่งจะมีหนังเรื่องนี้นี่แหละค่ะ ก็ตื่นเต้นนะ การทำงานก็จะต่างเหมือนกันค่ะ การเล่าเรื่องก็ต่างค่ะ
เออเป็นเพราะเราผูกพันอะไรเกี่ยวกับอีสานอีสานไหมเพราะว่าหลายๆคน
ก็คิดอยู่เหมือนกัน
ถ้าเกิดไม่ได้ติดตามก็จะรู้ว่าแบบเดียน่าเป็นคนอีสานเลยของแท้
ใช่พอหลังๆมารู้สึกว่าเราได้มีโอกาสได้ได้เล่นกับเรื่องราวของความเป็นอีสานเยอะขึ้นมากๆค่ะ แล้วพอคนยิ่งรู้ว่าเราพูดอีสานได้เงี้ยค่ะ ก็จะมีละครแนวแบบนี้หรือว่าหนังที่มีความเชื่อในเรื่องของทางภาคอีสานเข้ามาจริง ๆ ค่ะ ซึ่งทางผู้จัดก็เห็นว่าเออเราดูเป็นคนอุดรด้วย ก็น่าจะเข้าใจในเรื่องของความเป็นคนท้องถิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
มันแตกต่างไหมระหว่างเล่นละครมาเกือบตลอดเลยตั้งแต่แจ้งเกิดแล้วพอมาเล่นหนังเนี้ยมันยากกว่าปะ
ต่างนะคะ ต่างมากๆ เพราะว่าเล่นหนังทุกอย่างต้องธรรมชาติต้องเบาที่สุดเหมือนแบบบางทีเราก็ว่าเราก็เล่นธรรมดาเล่นเหมือนเล่นๆไปแล้วอ่ะแต่ก็ยังคมอยู่ดีอ่ะเหมือนเราติดความเป็นจังหวะของละครด้วยนี่ก็ต้องปรับเลยค่ะ ต้องลดลงมาคือเขาใช้คำว่าแบบเล่นเละๆเล่นแบบเละๆไปเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากพูดแบบไม่ต้องชัดทุกคำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากกับเราเหมือนกันเพราะเราเป็นคนแบบชัดถ้อยชัดคำมาก
เรื่องนี้หลายๆคนคิดว่าเอ้ยเป็นการมูของเดียน่าหรือเปล่าว่าขึ้นชื่อเพราะว่าเดียน่าก็เป็นสายอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหรอเนี่ยไม่รู้สิแต่ก็คิดว่าทุกอย่างอะไรที่มันถูกจัดวางไว้แล้ว มันก็คงจะเป็นของเราอย่างเงี้ยค่ะ จังหวะเวลาด้วยค่ะคิวลงตัวด้วยเราว่างพอดีแล้วเราก็มองแล้วว่าบทเนี้ยเราก็ดูแบบสามารถแตะต้องได้แล้วก็รับโดยที่แบบไม่ได้คิดนานเลย
ก็ถือว่าสนุกสนานไหมกับการทำหนัง
สนุกนะสนุกเลยค่ะ แต่ว่าถ่ายกล้องเดียวก็จะต้องแบบว่าเล่นหลายรอบหน่อยเพราะว่าอย่างละครก็จะมีสองกล้องสามกล้องแล้วแต่แต่อันเนี้ยคือหนึ่งกล้องคือต้องจำให้ได้ว่าเล่นยังไง continue ตัวเองเนี่ยค่ะก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้น
เรื่องนี้ต้องโชว์หน้าสดเยอะไหม
โอ้ยเป็นเรื่องที่แต่งหน้าน้อยที่สุดในชีวิตค่ะ เลยค่ะ ใช่แทบจะเห็นผิวแบบจริง ๆ เลยค่ะ ยังลุ้นเลยเนี่ยอยากเห็นหน้าตัวเองเหมือนกันนะ
แสดงว่าเดียน่าแบบเขาเรียกว่าอะไรคาดหวังเหมือนกัน
จริงๆไม่ได้แบบว่าคาดหวังไว้แบบสูงมากหรอกค่ะ คือเราก็รู้สึกว่าอยากให้ผลงานเรามันทำงานไปตามกระบวนการแล้วค่ะ แต่ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ผลจะออกมาเป็นยังไงก็คือยอมรับ แล้วก็ยินดีกับทุกผลค่ะ
แต่แต่เห็นว่าล่าสุดไปทอดกฐินมา นุ่งผ้าซิ่นมาที่บ้านเกิดปะ
ใช่ค่ะทอดกฐินที่อุดร บ้านเกิดค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ อย่างอย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่กลับอุดรก็คือเหมือนเราได้ไปทำบุญด้วย ได้ใส่ผ้าไทยๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ กลับบ้านทุกปีอยู่แล้วค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของกฐินเดี๋ยวปีหน้าเอ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็กลับ
หลายคนชื่นชมถึงความสวยนุ่งผ้าซิ่นในการทำบุญครั้งนี้ถือว่าการโปรโมทในตัวอีกแล้วเอ้ย
โอ๊ยขอบคุณค่ะ เพราะว่า
แบรนด์เรา
ใช่คือเหมือนกับว่าเราอะใส่จนเป็นนิสัยแล้วค่ะ ถ้าเราเข้าวัดเราไม่ใส่ผ้าถุงอะจะรู้สึกไม่มั่นใจ
เออเออ
จะรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้ใส่ผ้าถุงนะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นนิสัยของเราด้วย
อืม
แล้วก็ อยากแต่งให้มันแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละครั้ง
อืม
อย่างใครเห็นอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอยากใส่ตามค่ะ มันก็เป็นอะไรดี
ก็เรียกว่าเราเป็นนางเอกที่มีภาพจำเกี่ยวกับสาย
แต่ ครับใช่
ๆใช
วัฒนธรรม่ ผ้าไทย
ก็ละครล่าสุดผาแดงนางไอ่ก็ใส่ผ้าถุงชุดผ้าไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบ
เออ
ดีใจนะคะ เพราะว่าปกติมันยากอะที่เราจะได้แต่งอย่างนี้ในละคร ก็แต่งแต่ในชีวิตจริงอย่างเงี้ยค่ะ
ยอดตัวเลขก็ค่อนข้างจะพุ่งเหมือนกันสำหรับการไปทำบุญกฐินครั้งนี้
โอ้ใช่ค่ะ ยอดพุ่งจริงๆ เพราะว่าโหหลายสายมากเลยค่ะ แค่ต้นกฐินน่ะก็ทำไปเยอะมากแล้วค่ะ ใช่เหมือนทุกทางเลยค่ะเขามาเรื่อยๆ เราก็เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่ง
อันนี้เพื่อนๆเราช่วยกันไหมครับในการที่แบบมาช่วยเป็นแบบเขาเรียกว่าเอานำเงินมอบ
จริงๆหลายสายมากค่ะ มีทั้งผู้ใหญ่แบบผู้หลักผู้ใหญ่แบบหลาย ๆ ทางเลยค่ะ เจ้าภาพก็คือเหมือนจะเป็นทาง ซี จี ด้วย ทุกอย่างก็เลยยอดแบบขนาดนั้นด้วยค่ะ
อืม ลิซ่ามีส่วนร่วมด้วยไหม
โอ๊ยไม่ได้บอกบุญเลยเกรงใจอ่ะ
อ๋อเหรอ
คือแบบเดียก็จะบอกแต่แบบแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่า
อืม
เกรงใจอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นเหมือนกันไหมเวลาเราจะบอกบุญบางทีเราก็รู้ว่ามันก็มีข่าวอะไรที่ไม่ค่อยดีในเรื่องของทางแบบวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละพี่จะถามอยู่ว่า
เรารู้สึกว่า เราก็อยากให้คนทำแบบไม่กดดันอะ
ครับ
ถ้าเดียแบบไปส่งอะไรให้พี่แบบพี่ทำบุญกับเดียหน่อยอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือนแบบพี่ก็จะเกรงใจอีกพี่ก็จะทำบุญด้วยความเกรงใจ
เออ เออ
แต่เรารู้สึกว่าอยากให้คนทำอ่ะอยากทำจริงๆ มันจะได้ได้บุญจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเดียจะไม่ค่อยบอกอะไรที่แบบ ตรงๆ จะบอกอ้อมๆอ่ะว่าจะไปทำนี่นะใครอยากสมทบก็สมทบได้ แต่จะไม่กดดัน
แสดงว่าข่าวก็มีส่วนในการที่จะทำบุญครั้งนี้เหมือนกันที่แบบเดียไม่กล้าที่จะชักชวนเพื่อนๆมาร่วมบุญ
มีส่วนเดียก็กดดันแต่ว่า ใช่ มีส่วนมีผลมากๆค่ะ ก็แต่ถ้าเป็นคนที่แบบสนิทกันอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะไปทำวัดป่านะเขาก็อยากร่วมด้วยบางคนก็บอกว่าทำไมไม่บอกบุญอยากไปบางคนก็แบบทำไมไม่ชวนอย่างเงี้ย
เออ
เราก็รู้สึกเออโทษทีแบบ เราก็สองจิตสองใจจะชวนดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เดี๋ยวนะก็สวนกระแสเลยเกี่ยวกับแบบ ทำบุญในครั้งนี้เพราะหลายๆคนก็เริ่มที่จะแบบไม่ค่อยศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องนี้
เฟดใช่ไหมคะ ใช่คือเดียมองว่า
และยิ่งทอดกฐินด้วยปีนี้มันก็ดูน้อยลงจากวัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เหมือนเราก็ต้องแยกแยะแหละค่ะ แล้วก็ เราก็ดูเอาว่าวัดไหนที่เราศรัทธาแล้วเราทำแล้วเห็นจริงๆว่าเขาก็เอาเงินไปสร้างจริงๆนะเราก็เห็นแบบทุกอย่างเจดีย์อะไรก็เติบโตขึ้นตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าหนู recheck แล้ว
recheck แล้วค่ะ recheck recheck ค่อนข้าง recheck
แต่ว่าเราก็เป็นสายวัดป่า
วัด วัดป่าค่ะวัดป่าหมดเลยที่อุดรส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดป่าแบบบ้านๆเลยค่ะยังไม่ได้เจริญมาก
แต่พอทำแล้วก็คือสบายใจสำหรับเรา
ใช่คือเราทำแบบสบายใจเราทำแล้วเรามีความสุขเรารู้สึกว่าเราได้มีโอกาสทำบุญบ้างเราได้เป็นผู้ให้บ้างอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเรายิ่งให้เราก็ยิ่งได้อะอันนี้เป็นความเชื่อของเดเองอะนะคะ
อืม ครับอ่ะขออนุญาตถามไหนๆก็เจอเดนน่าอีกแล้วลิซ่าลิซ่าจะมาจัดคอนเสิร์ตวันนี้
ใช่วันนี้วันแรกเลย
เราพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
เตรียมพร้อมแค่ไหน
วันนี้นี่ไงคะอยู่ตรงนี้ก็เลยไม่ได้ไป
เออ ไม่แต่ยังทันอยู่ไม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 ่ได้ไปวันนี้เหรอครับหรือว่าไปพรุ่งนี้
มีมีอีกงานหนึ่งตอนเย็นด้วยวันนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะไปวันสุดท้ายเลยค่ะก็บอกน้องแล้วล่ะค่ะว่า
อ๋อ อืม อืม
เดี๋ยวขอเป็นวันสุดท้ายเพราะพรุ่งนี้ก็มีงานที่อุดรดูสิบินไปกลับ
เหมือนกัน ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมที่เขากลับมาเป็นการรวมวงแล้วก็เล่นที่ประเทศไทยอีกครั้งเนาะ
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นมากเลยยังก็มีส่งข้อความให้กำลังใจไปเหมือนกันว่าวันนี้วันแรกก็สู้ๆนะเราก็รอชมชุดเพราะว่าเขาเปลี่ยนชุดทุกทุกโชว์เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขาอันนี้เขาบอกเราหรือว่าเรา
เขาไม่ได้บอกแต่ว่าเราก็เห็น spoil จากประเทศอื่นว่าแบบ
อ๋อ
เขาเปลี่ยนชุดตลอดให้คนว้าวตลอดอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็รู้สึกว่ามาประเทศไทยทั้งทีอ่ะ
อืม
ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์
ว้าวแน่ๆเขาไม่ได้บอก spoil อะไรทั้งสิ้นเลยแต่เดียรู้ว่าเขาจัดเต็มแน่ยิ่งเป็นประเทศบ้านตัวเองเขาคงคิดถึงเหมือนกันแล้วก็เป็นการรวมตัวของสี่สาวที่ห่างหายไปนานมากแล้วแต่ละคนก็คือสวยเก่งกันทุกคนแล้วกลับมาฟอร์มกันอีกทีนึงคือมันรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆอ่ะเราก็อยากรู้ไม่อยากพลาด
นานมากเออ แล้วเดนนะทำงานเยอะขนาดนี้จะมีเวลาไปเจอพาเขาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้มีไหมครับสำหรับครั้งนี้
เดียคิดว่ารอบนี้ไม่ได้ไม่น่าได้มีเวลาตัวเขาเองด้วยก็น่าจะยุ่งด้วยค่ะน่าจะแค่แบบไปให้กำลังใจที่คอนเสิร์ตเท่านั้นเลยอะค่ะเพราะว่าเขาเองก็มีภารกิจที่ต้อง
อืม
world tour มันก็
เออ
ตลอด
แสดงว่าเขามาแบบทริปสั้นๆใช่ปะ
เลย ใช่ยังยังไม่ได้คุยละเอียดค่ะแต่คิดว่าไม่น่าจะอยู่ยาวได้ขนาดนั้น
อืม
มีโอกาสแวบๆได้เจอกันใน
นะคะ ใช่คงได้เจอที่คอนเสิร์ตแล้วค่ะ
ก็คงเจอที่คอนเสิร์ตเลย
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะเดียนา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดียนาตรงนี้นะครับเดียนาจ๋าตรงนี้นะหนึ่งสอง ค่ะ
เอ้าไม่ได้ไปสัก
เอาไม่เป็น อ่ะเดียนาอีกทีนะเดียนาขยับมานี่นะคะ เดียนาอีกทีนะ